Now I'm shaking, drinking all this
รีวิวของในถุงทั้งหมดที่ซื้อมาที่ MG ค่ะ เพราะว่าเขาลดล้างสต็อกก็เลยจัดมาเลย อย่างแรกก็จะมาเอากล่องดินสอมาให้ดูก่อนนะ มีกล่องจุ่มด้วยจะใบให้ เป็นรูปยูนิคอร์นแบบนี้ สวยเขาลดลดทั้งหมดเลยที่เราซื้อมาในถุง นี่หนังสือครับ รักอันนี้คืออันที่แบบสวยสุดแล้วแหละเป็นกระดาษสีลายข้างหน้า ก็จะเป็นสนูปี้แต่ว่า เอ้ยอะไรอะ ไม่รู้มันไม่ใช่สนูปี้มันจะเป็นมันข้างในมันจะเป็นกระดาษสีเอาไปตัดเล่นได้ นี่ถ้ามาสกปรกไม่ต้องตกใจมันมีโปะค่ะ แล้วลายอย่างน่ารัก อันนี้ก็เป็นเหมือนกันแต่คนละลาย แล้วกล่องสุ่มถ้าใครทายทายถูกคอมเมนต์เลยว่าทายกล่องสุ่มถูก กล่องสุ่มของเราจะมีอยู่สี่อัน ใครทายถูกอะคอมเมนต์มาบอกมาแล้วนี่ นี่คือกล่องสุ่มจิ๋วของลาบูบูเป็นอันนี้ค่ะปิบาระรีโอ อันนี้อยากได้ซินนามอนก็เลยซื้อมาสองอันนะจ๋าเอ๊ะหล่นไหม <laughs> ชงเชง อันนี้ก็จะเป็นปากกา น่าจะแบบลองมาแล้วนะ ลองลองลองมาแล้ว
Can you come
อย่างนี้ไม่สะท้อนแล้ว นี่ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้มี glitter ข้างในก็จะเป็นแบบกระจกปกติครับ
It's all the same to me.
ลบ เหมือนคัตเตอร์เลยอ่ะ <laughs> อันนี้เป็นพวงกุญแจ พวงกุญแจ อันนี้ตัว ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้า นี่ก็จะเป็นแบบยางลบแหละยางลบ เป็นแบบ อันนี้ก็คือปากกาปากกาขีดได้สองอันนี้ ต่อไป อันนี้ก็จะน่าจะเป็นดินสอกด ใช่ดินสอกด ที่ซื้อมาเพราะว่านี่เลย อ้าวน้องปิว น้องหมดแล้วเหรอ หมดแล้วทุกคน เดี๋ยวจะบอกว่า อี พี หน้าจะมาใช้ของให้ดูครับ แต่ไม่ได้ใช้ของหมดนะบ๊าย
I need from you.